Oh my god บ้านมี taste ที่ดินมีอนาคต
แก ที่นี่ราคาไม่ถึง สี่ ล้านนะเจ
นี่มันทำเลทอง สอง ชั้นครึ่ง ยี่สิบห้า ตารางวา จะเปิดคาเฟ่ ร้านชานม โฮมออฟฟิศให้สตาร์ทอัพ หรือทำ co-living ให้นักศึกษาเช่าก็ได้ทั้งนั้น
ถ้าฉันเปิดคาเฟ่ตรงนี้ ฉันบ่นปล่อยเช่าเด็กนั่งติวหนังสือได้เลยอะ
ใช่ คือโอกาสที่นักลงทุนแย่งกันหาเลยนะ ราคา สามจุดเก้า ล้านบาท ค่าโอนคนละครึ่ง
จริงดิ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะ ใกล้มอขอแค่ หกร้อย เมตร กังสดาลตลาด 62 บล็อกโรงพยาบาลกรุงเทพ เซ็นทรัล สนามบิน
ถูกต้อง ย่านนี้แวดล้อมคอนโดโครงการบ้าน สิบ โครงการใหญ่ เท่ากับลูกค้าหนาแน่นทั้งปีกำลังพุ่ง ของดีแบบนี้คือหมดไว
นี่แหละโอกาสลงทุนที่ใช่
และคนที่จะทำให้ตึกนี้เป็นของคุณคือ พี่เม่น สุขสิชา อสังหาเพื่อคุณ
โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด แปด สอง หก ห้า สี่ หนึ่ง ทักด่วน ด่วน